วิ่งถูกวิธีก็มีทางผอมได้ เราลองมาปั้นหุ่นเท่ๆจากการวิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner ครับ วันนี้จะมาพูดถึงการวิ่งครับ มันช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้จริงๆหรอใช่ไหมการวิ่งมันก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งครับ แล้วก็การออกกำลังกายทุกแบบทุกชนิดเนี่ยนอกจากมันจะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วใช่ไหมมันยังช่วยในเรื่องของน้ำหนักตัวของคุณด้วย เพราะว่ามันจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายของเราออกไป การวิ่งก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับ นอกจากนี้การวิ่งยังมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีมากเลย ถ้าแบบดริลดาวลงไปนะมันมี เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเหมือนกันนะ ให้คุณได้เลือกตามความถนัดของคุณเอง วันนี้ เราจะมาดูกันว่าการวิ่งที่ถูกต้องเป็นอย่างไรในการลดน้ำหนัก หลายๆคนครับอาจจะบอกว่าวิ่งแล้วเฮ้ยแต่ทำไมรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเรามันไม่ลงเลย ข้อนี้มันก็มีหลายสาเหตุหลายประการเหมือนกันนะที่ทำให้น้ำหนักคุณน่ะมันไม่ลดลงเลยนะครับผมซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณวิ่งอย่างไม่ถูกวิธีหรือวิ่งแบบเดิมๆซ้ำๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการที่เรา วิ่งแบบเดิมๆซ้ำๆมันจะทำให้ร่างกายของเราชินเว้ยและไม่สามารถทำให้น้ำหนักลงได้อีกนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือคุณต้องเปลี่ยนวิธีหรือรูปแบบในการวิ่งบ้างครับ หรือควรมีระยะในการวิ่ง ขึ้นมาละกันเพื่อให้ระบบในร่างกายมีการปรับเปลี่ยนแปลงให้เปลี่ยนสภาพ เอาแคลอรี่ออกได้หนักได้เบา ตามแต่ละช่วงในรูปแบบของการวิ่งของเรา ทีนี้เรามาดูรูปแบบของการวิ่งที่ถูกต้องกันครับ วิธีต้องเรียกว่าวิธีการวิ่งที่ถูกต้องละกัน วิ่งอย่างไร คือการวิ่งที่ถูกวิธีเอาจริงๆแล้วถ้าตามความคิดผมเองนะ มันไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็วิ่งไปแบบปกตินั่นแหละ แค่สิ่งที่คุณต้องเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเข้ามานั่นก็คือการกระตุ้นร่างกายให้ เขาเรียกว่าอะไรให้มี แรง motivation คือแรงกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น มีหลายวิธีครับที่จะ สร้างแรงกระตุ้น สร้างการกระตุ้นร่างกายให้มากขึ้นก็คือ 1 เลย การออกแรงในการวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับ ข้อ 1 คือการวิ่งด้วยน้ำหนักเท่าเดิมนานๆเนี่ยโดยที่ไม่มีการกระตุ้นหรือออกแรงเพิ่ม มันก็เท่ากับว่าการวิ่งในครั้งนั้นอ่ะมันไม่เกิดผลลัพธ์อะไร ดังนั้นในระหว่างที่คุณวิ่ง คุณก็ควรจะต้องปรับระดับความเร็วในการวิ่งของคุณขึ้นตามไปด้วย ข้อ 2 ครับ ให้เปลี่ยนระยะเวลาการวิ่งบ้างก็ดีนะครับผมจากเดิมที่เราวิ่ง 1 กิโลก็ให้เพิ่มเป็น 2 กิโล แต่ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าสภาพร่างกายของคุณทนทานได้แค่ไหน ไม่ควรเร่งรีบจนเกินไป เช่นคุณปกติคุณวิ่ง 5 กิโลอยู่แล้ว แล้วคุณจะวิ่ง 10 กิโลเลย ค่อยๆเพิ่มทีละระดับจาก 5 กิโลไป 5 กิโลครึ่งไป 6 กิโลไป 7 กิโลทีละ step step ไปละกัน อย่าฝืนร่างกายครับ เพราะว่าถ้าคุณฝืนมันก็จะส่งผลไม่ดีกับร่างกายคุณเองอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้นะครับ ข้อต่อมาครับข้อ 3 ครับ เปลี่ยนสถานที่ในการวิ่งบ้างก็ดีเช่นเดียวกันครับ เปลี่ยนในที่นี้ก็คือจากเดิมที่คุณวิ่งบนพื้นราบ อาจจะไปเปลี่ยนบนวิ่งลงวิ่งขึ้นลานจอดรถวิ่งลงขึ้นบันได หรือเปลี่ยนไปวิ่งกับ treadmill ก็คือลู่วิ่งไฟฟ้าบ้าง ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องลู่วิ่งไฟฟ้าอย่างเดียว หรือว่าวิ่งตามสวนอย่างเดียว หรือว่าวิ่งขึ้นบันไดอย่างเดียว ให้เปลี่ยนเพื่ออะไรรู้ไหมเปลี่ยนเพื่อร่างกายจะได้ไม่จดจำกับการวิ่งแบบเดิมๆครับ มันจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการลดน้ำหนัก แล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีและมากขึ้นด้วยครับ และนั่นก็เป็นเคล็ดลับการวิ่งที่แบบง่ายๆนะครับผมก่อนจะจากกันครับการวิ่งที่ดีและถูกวิธีมันก็คือ เราควรจะวิ่งในหลายๆ รูปแบบครับ อย่าเลือกวิ่งแต่แบบเดิมซ้ำๆกันเป็นเวลานาน เช่น ในหนึ่งอาทิตย์ทุกคนควรจะวิ่งแบบผสมผสานกันระหว่าง วิ่งแบบยาวกับวิ่งหนักสลับเบา หรืออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับ วิ่ง tempo วิ่งลงคอร์ดวิ่ง interval หรือว่าวิ่งโซน 2 การวิ่งมีหลายรูปแบบมากๆครับ ดังนั้นทุกคนไม่ว่าคนไหนก็อยากที่จะมีหุ่นเท่ๆกันนะ ก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับสำหรับการวิ่งที่ถูกวิธีและทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วยสำหรับวันนี้ครับผม I am a Runner ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ